สวัสดีครับ ผมนาย Thanakrit Prakobsuk ครับ วันนี้ผมจะมาสอนทักษะการเดาะลูกตะกร้อด้วยศีรษะนะครับ ทักษะการเดาะลูกด้วยศีรษะครับ เอาไว้สำหรับการส่งลูก การรับลูกหรือว่าการตั้งนะครับ ครับต่อไปจะเป็นการวิธีการสอนการโหม่งลูกตะกร้อหรือว่าการเล่นลูกด้วยศีรษะนะครับ ครับการเล่นลูกด้วยศีรษะนะครับ ก็คือเราจะเล่นลูกด้วยบริเวณแถวไหล่ผมหรือว่าข้างบนเหนือหน้าผากอีกขึ้นอีกนะครับ วิธีการยืนก็คือเราจะยืนด้วยเท้าหน้าเท้าตาม เอาขาที่ถนัดไว้ข้างหลัง ขาที่ไม่ถนัดไว้ข้างหน้าครับ แล้วย่อขาลงเล็กน้อย แล้วก็ตั้งแขนขึ้นมาอยู่ประมาณไหล่เพื่อเป็นการ balance ตัว และตาจ้องมองลูกตะกร้อครับ พยายามไม่ห้ามหลับตา ถ้าหลับตาเป็นอย่างนี้ครับเนี่ยแล้วก็เราก็จะไม่รู้ว่าลูกตะกร้อจะไปตรงไหนครับ ครับถ้าเกิดหลับตารับลูกก็จะเป็นแบบเมื่อกี้นี้ครับ ต่อไปจะเป็นการฝึกครับ ก็คือเราจะให้นักเรียนฝึกการโยนลูกด้วยตัวเองก่อนแล้วก็โหม่งนะครับโหม่งแล้วก็จับครับ อย่างนี้ครับ เนี่ยโหม่งแล้วก็จับครับทำไปเรื่อยๆครับ จนเกิดความเคยชินครับ แล้วก็ค่อยเพิ่มระดับไปครับ นี่ครับ แล้วก็จับครับ นี่ครับ ครับ วันนี้ผมก็ขอจบการสอนทักษะการเดาะลูกตะกร้อด้วยศีรษะไว้เพียงเท่านี้ครับ